ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ ทำอะไรอยู่เนี่ย
นั่งเล่นนะครับ
นั่งนั่งเล่นโอเค กินข้าวยังกินข้าวยัง
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยไม่ได้กินข้าวเหรอ
ใช่
หิวไหมเนี่ย
ฮะ
หิวไหมหิวไหม
ก็หิวแหละแต่ก็ไม่อยากไปกิน
โอ้ไม่กินข้าวกินผมแทนก็ได้นะ หยอกหยอกหยอก พี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แค่ถ่าย
อายุ ยี่ยี่ <laughs> ยัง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  <laughs> 18อ่ะ18พอละ
ใช่
เพิ่ง18ใช่ไหม
เพิ่ง17
ผมเพิ่ง17เหรอเฮ้ยงั้นน้องดิเนี่ยเรา17นานแล้วนะ
ค่ะ
น้องเรานั่นแหละเราน้องเรานั่นแหละ อยู่มอะไรแล้วแล้วเหรอ
จะม.5แล้วครับ
จะมห้าอันเนี้ยแสดงว่าน้องเรา
แล้วหลงเรียกพี่มาตลอด
แล้วก็หน้าแบบทรงเหมือนพี่ไงพี่ว่ามันพี่ เรียกพี่ไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่อแป้งค่ะ
อ๋อชื่อแป้ง ทำไมยิ้มอะไรเนี่ย
อยาก อยากฟังเสียงกีตาร์จังเลยอ่ะ
อยากฟังเสียงกีตาร์ทำไมอ่ะ
อ๋อก็มันเห็นชื่อว่าชอบดีดกีตาร์เหรอ
ใช่ใช่ ร้องร้องไม่เป็นนะ ฟังเสียงกีตาร์ก็พอนะ จะให้ร้องด้วยไหม
เอาไม่ก็ได้
ร้องด้วยเหรอ จำเลยอย่าแย่งหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้เป็นไงพอปะ
ได้อยู่
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เราเจ็บคอเดี๋ยวเราตั้งใจร้องแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจร้อง จำเลยอย่าแย่งหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมเอาใจมาซะ ดีๆความผิดของเธอนั้นไม่ดังนี้หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อได้ว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดเธอในแค่ที่รักเธอยังฟังอยู่ไม่เข้าต่อไปมันก็สำคัญแต่เมื่อเธออยู่ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครสักแต่สิ่งเป็นข้อสุดท้ายเรื่องที่เธอนั้นสดใจ นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉัน ตลอดไป ได้ไหม
ได้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยยิ้มอะไรเนี่ยเธอฮะ
เปล่าก็แค่ ไม่ก็แม้คนดีดกีตาร์เฉย
เอ้ยใช่ปะเนี่ยแพ้คนดีดกีตาร์เหรอ แหมมีแฟนยังเนี่ยมีแฟนยังเนี่ยเอ้ยไม่ต้องเขินแล้ว เขินก็น่ารักเกิน เอาเพื่อนกันเราเพื่อนกัน กดไลค์ให้เลย
ขอบคุณครับ
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่ชลบุรีครับ
อยู่อะไรนะกระบี่
อยู่ชลบุรี
โอ้ยชลบุรี ชลบุรีนี่อยู่แถวไหนอ๋อ
ทำไมอะถ้าบอกไปรู้จักเหรอ
เอ้ยเราคนชลบุรีเหมือนกัน
พี่ดัง
เออ
อ๋อจะมาจบมันไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้อยู่ในตัวเมืองชลหรือเปล่าอยู่คนละที่หรือเปล่า
เราอยู่ไอเนี่ยโรงเรียนบ้านบึงอ่ะ
วิ
ทำไมเหรอ ทำไม ทำไมเธออยู่แถวนั้นอ่ะ
ไม่ไปเล่นบ่อยอยู่ไปเที่ยวบ่อยอยู่
ไปเที่ยวบ่อยอยู่เออว่างๆก็มาเที่ยวหาเราบ้าง
โอ้ยเขิน
ทำไมอ่ะเฮ้ยไม่ต้องเขินแล้ว แล้วเราอยู่แถวไหนแล้วอยู่แถวไหนเนี่ย
มาอยู่แถวบ่อวินอะรู้จักปะ
อ๋อรู้เลย รู้เลยแถวนี้ก็ไปบ่อยเหมือนกัน ใช่เลยใช่เลย เออ โอ้ยช่วงนี้แบบหาซื้อของกินโคตรยากเลยโควิดอ่ะ แย่
ใช่ แต่ว่าถ้าของกินโรงเรียนยังไม่ได้ไปเลย
อืมนั่นแหละ สงสัยต้องกินแป้ง ชื่อแป้งใช่ไหม ชิบหายจะลืมชื่อแล้วเนี่ย
อืมถ้าได้ชื่อมันยากได้แค่รักแทนก็ได้นะมันได้ไม่ต้องยาก
เอ้ ย <laughs> มาเซน หลายกาดนะเนี่ยหลายกาดไม่เบาเนี่ยเรา <laughs> ไปหัวเราะรัวๆเลย
ยากกันหมดแล้ว
แล้วไม่มีแฟนเหรอ
โอ้ถ้ามีจะมาเล่นแอปนี้เหรอ
อ๋อก็แบบมาเล่นแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยมีตั้งเยอะแยะ
นี่สด
โสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงา ขอ
โอ้ยเขิน
วาร์ปได้ไหมขอวาร์ปมาเอาวาร์ปต้องมา warp ต้องมาแล้วจะได้แบบติดต่อกันง่ายๆหน่อยไงถ้านัดเจออะไรเงี้ยเออ
ฝากไอจีได้ไหมอะเล่นแต่ไอจีอ่ะ
โอเคโอเคได้ได้ได้ มา จัดมาเลย หลังไมค์อยากให้มานะพิมพ์มาเลยนะเดี๋ยวไปละ โอเค
โอ้เขิน
บ๊ายบาย โอ้โห ทำไมกล้องสวยจังเลยเนี่ย
โอ้โห โอเค
<laughs> กล้องสวยมาก
ต้องไม่ คนนั้นสวย
ตั้งเล่นตั้งแต่เล่นมานะกล้องเธออะสวยสุดสวยสุดในเอซ่าแล้วอ่ะบอกเลย กล้องเธอแบบชัดโคตรชัดเลย เรายกนิ้วให้เลย โอ้
ไม่ใส่ฟิลเตอร์
อะไรนะเธอ
ไง
อะไรวะ
คืออย่าง
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ โอ้ปัดเฉยเลย สวัสดีครับพี่
เรียกพี่เลยเหรอสวัสดีค่ะ
อ๋อ พี่อ่ะพี่ผมพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
18
เฮ้ย18นั่นแหละพี่ผมอยู่ผม17อ่ะ
เชื่อไหมนี่ว่า18
ไม่เชื่อผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ ต้องเยอะกว่านั้นอ่ะจริง
คิดว่าอายุ
22อ่ะ ใช่ไหม
เออปีนี้แหละ22
เอ้ยนี่ไง มีแฟนแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยถ่ายรูปคู่กับใครเหรอ โอ้ผู้หญิงผู้หญิง
ถ่ายรูปกับพี่ที่ทำงานผู้หญิงใช่ไหมมองเห็นเป็นผู้หญิงใช่ไหม
โอ้ อ่าใช่ใช่ใช่
เออแล้วที่ผ่านมามองเป็นผู้ชายมันตาถั่วมาก
มันตาถ่วงว่ะ
ก็จริง ปัญหาเรื่องอะ
มันหาเรื่องเหรอ
มาทำอะไรนี่
ฮะ
ทำอะไร
ผมนั่งซ้อมกีตาร์อยู่อ่ะผมเพิ่งเล่นกีตาร์ไงเพิ่งฝึกเล่น
ดวลพี่เปล่าดวลกับพี่เปล่า
อะไรนะพี่
ดวลกับพี่เปล่า
เอ้ยมามามา
พี่เคาะเป็นอย่างเดียว
ผมฝึกเล่นเมื่อวานเอง
พี่เคาะอย่างเดียวอะพี่ดีดไม่เป็น
เดี๋ยวผมร้องเพลงให้พี่ฟัง
ได้มา
ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ <laughs> เป็นไงพี่ว่าผมพอได้ไหมพอได้ไหม
ได้ได้ได้ไปเดอะไวท์ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่าไปพี่อย่าพี่อย่าแบบเอออันนั้นผมดีพี่บูลลี่ผมว่า
ไม่ใช่ คือพูดจริง
อ่าเดี๋ยวผมร้องใหม่เดี๋ยวผมตั้งใจร้องแล้วกินน้ำแป๊บเมื่อกี้อะไรติดคอไม่รู้ จากการหายไปของฉันมันดี สำหรับเธอ จากการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอ รู้สึกดี ก็จะไม่รบกวนใจจะยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำ เป็นไงได้ไหม โอ้ ถึงเราต้องตบมือเลย
ๆได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อืมได้อยู่ได้
ฉันเป็นแบบนั้นก็ไม่ดีเป็นแบบนี้ก็ไม่ดีเมื่อไรเธอจะพอสักทีและเธอ จะทำอะไรก็ผิดไปหมดเหมือนเธอเป็นควีฉันเป็นแค่บทเวลาของฉันเหมือนเธอกำหนดเจ็บจริงเลยเป็นไงล่ะเธอแล้วก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอเขาไม่ยอมจำไหมล่ะเธอถ้าว่าเธอก็คงไม่จำ ตอนที่ทิ้งฉันฉันก็จะแบบเธอนั่นแหละ อะไรครับเนี่ย มีการ สวัสดีเธอ
ข้างนอก
อะไรนะเธอ
ไม่ไปแล้วไม่รู้ว่าขึ้นหรือ
อ๋อเอ้ยเราเมื่อกี้เรายังไม่ได้เล่นไงเดี๋ยวเราไปเปิดแป๊บ
ไม่ไปข้างนอกไงเริ่มหิวแล้ว
เธอโทรมาเพื่อมาบอกเราใช่ไหมเนี่ย
ข่าวนี่มีแฟนไหมเนี่ย
เราเหรอ
ใช่
ไม่มีโอ้โหหน้าแบบนี้จะมีได้ไงใครจะเอา
โอ้ ก็พูดไป อาจจะมีก็ได้
เออ โอ้โห เดี๋ยวเอาเฟซเราไปส่องเลยมาเดี๋ยวเราให้เฟซเราไปด้วย โอเค
โอเค
เออ
ได้พันเอาไปเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย มีเพลงจะร้องให้ฟัง เราเพิ่งฝึกกีตาร์ช่วยฟังเสียงให้เราได้หน่อยได้ไหม ได้ปะ
โอเค
อาจดูลายๆเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนไม่พอ ไม่ได้ตั้งใจให้เธอมายืนรอ ก็เธอไม่ใช่ให้ทำยังไงเนาะก็คงคุยต่อไปแต่เธอยังรอไว้ ที่ไม่คบใครสักทีอาจดูว่าพี่ละลายใจแต่ไม่ใช่เลยคนที่พอเพียงไม่เจอคนที่ใช่ ก็ไม่ได้รักแค่ง่ายเลยมีแต่คนบอกว่ารัก อาจดูเลยร้ายกันไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนไม่พอ ไม่ได้ตั้งใจให้เธอไม่ยืนรอ ก็เธอไม่ใช่ทำยังไงเนาะ ก็คงคุยต่อไปเธอยังรอไว้ ได้ไหมได้พอได้ปะ
ฮะ
พอได้ไหมพอได้ไหม
พอได้
พอได้
พอเลยแหละ
พอเลยเหรอว่าไปว่าไป เธออายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ14ค่ะ
โอ้ย เราใกล้ๆกันเราอายุ15
อ๋อ
อืม เอา เธอชื่ออะไรเหรอ อาราเล่
ชื่อออย
อ๋อชื่อ
ชื่อออย
ออน ออนเหรอ อ๋อ
ชื่อออย
ออย อ๋อ กินข้าวยังกินข้าวยัง
กินเพิ่งอิ่มเมื่อกี้
โอเคเพิ่งอิ่มเหรอโหนึกว่าไม่อิ่มถ้าไม่อิ่มจะให้มากินเราไง <laughs> อะไร เธออะไรเธออะไรเธอเป็นอะไรฮะ เธอเสียอาการอะเราดูออก
แล้วเนี่ย แล้วนี่พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเอกครับชื่อเอกเรียกไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้นะ
ไม่ได้มา
เสียงข้างนอกโคตรดังเลยคนก่อสร้าง พี่มีเพลงมาเล่าให้ฟัง เพลงนี้พี่มอบให้น้องเลย เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ดี ไหม เบื่อไหมที่ต้องทนเหงามาเป็นแฟนเรา ก็ได้นะไม่ต้องมองใครคนอื่นรู้ไหมคนดี ว่าพี่ ห่วงในใจก็อยากจะควงอายคนเดียวแต่ไม่กล้ามองลองคิดถึงพี่สักครั้งเธออายยังไม่มีใคร ขอถามอายหน่อยได้ไหมในใจมีพี่ บ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนอายฉีกยิ้มพี่ก็ละลายถึงหัวใจ